พามาชมบรรยากาศร้าน Autospa ในวันนี้กันหน่อยครับ เพราะว่าวันนี้ช่างใหญ่ลงมือเองเลย ที่เห็นคนที่ใส่เสื้อสีดำนี้อ้ำต้องบอกเลยว่าประสบการณ์แกร่งกล้ามากกว่าอ้ำอีกนะครับอ้ำประสบการณ์ในอาชีพนี้ สิบห้า ปี แต่ช่างกรของเราเนี่ย สิบแปด ปีนะครับ วันนี้ลงมือเองเลยขัดผิวส้มคันนี้ แล้วก็ตกแต่งแลกเกอร์ให้สวยงามนะครับ ก่อนที่จะนำไปเคลือบตัวโปรแกรมกราฟีน high gloss นะครับ เป็นมิตซู X-Force นะครับ ก็มีลักษณะเป็นผิวส้มอยู่แล้วนะครับเป็นปกติ โปรแกรมนี้ก็มีการปรับผิวส้มทั้งคันเลยให้รถนั้นเงาใสเป็นกระจกก่อนที่จะนำไปเคลือบกราฟีนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นงาน service งานล้างนะครับ แล้วก็ด้านในครับเป็น สองคันเลยมาเพื่อนๆมาดูมันครับ ด้านนี้นะครับเป็นรถของคุณหมอธรณีนะครับ ซี แอล เอส คันนี้ จริงๆ คุณหมอเนี่ยเคยเป็นลูกค้า Autospa มาอยู่แล้วนะครับ ก็คือคัน Tesla Model สาม Performance นะครับ ตัวคันสีแดงเลย คันนั้นทำเคลือบโปรแกรม Premium Super Resin นะครับ แล้วก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะด้านหน้า แต่ทีเนี้ยคันนี้ครับเป็นรถที่ใช้งานมานานแล้ว แล้วคุณหมอก็ไม่ตั้งใจว่าจะขายรถในอนาคตเราก็คือจะดูแลรถให้สวยงาม แล้วก็ใช้คันนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก่อนหน้านะครับคันนี้มีการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยรอบคันมาแล้วนะครับซึ่งผ่านไป สองถึงสาม ปีฟิล์มมันก็เริ่มเหลืองรถมันก็ดูไม่สวยนะครับคุณหมอก็เลยไปให้ร้านเดิมนะลอกฟิล์มออก แล้วก็นำมาให้ร้าน Autospa ได้ดูแล ก็ปรึกษากับอ้ำว่าจะเอาโปรแกรมแบบไหนดีนะครับอ้ำก็แนะนำเลยถ้าอยากให้รถนั้นเงาสวย เงาใสกว่าป้ายแดง แนะนำโปรแกรมขัดปรับผิวส้มทั้งคันเลย ก่อนที่จะนำไปเคลือบเซรามิกตัวกราฟีนนะครับแล้วเนี่ยครับเป็นผลงานร้าน Autospa บอกเลยว่าเอาไปเทียบกับรถใหม่ป้ายแดงยังไงคันนี้เงาใสกว่าแน่นอน เพราะว่าผิวเดิมของเขาเคยถูกห่อหุ้มด้วยฟิล์มใสกันรอยฉะนั้นเขาไม่มีริ้วรอยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเท่ากับว่าคันนี้ไม่ต่างจากรถป้ายแดงเลยนะครับและสวยกว่าด้วย ส่วนด้านนี้นะครับเป็น บี เอ็ม Series ห้า นะครับเหมือนกันครับทำโปรแกรมเดียวกันเลย โปรแกรมตัวกราฟีน high gloss ขัดปรับผิวส้มทั้งคันเลย แล้วก็ตอนเนี้ยมันอยู่ในขั้นตอนที่ขัดเสร็จแล้วนะครับ ปรับผิวส้มเสร็จแล้วขัดเคลียร์ริ้วรอยหมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะนำรถไปล้าง แล้วก็นำมาเคลือบอีกทีนะครับ แล้วด้านหลังตรงนู้นนะครับก็จะมี Deepal เอส ศูนย์ ห้า
คันนั้นนะครับทำโปรแกรมเรซินครับแล้วก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะด้านหน้าครับ
อ้ำบอกเลยว่าเป็นโปรแกรมที่ยอดฮิตที่สุดแล้ว ไม่ต้องติดตั้งฟิล์มใสกันรอยทั้งคันเพราะว่ามีความเสี่ยงนะครับในอนาคตที่ลอกฟิล์มแล้วสีหลุด แล้วก็ยังไม่พอนะครับฟิล์มมันก็มีการเสื่อมสภาพตามอากาศนะครับเป็นข้อจำกัดของฟิล์มโดยตรงอยู่แล้ว มันไม่สามารถอยู่คงทนได้ เจ็ด ปี เก้า ปีนะครับฉะนั้นการติดตั้งน้อยชิ้นเนี่ยเวลาอนาคตถ้าฟิล์มมันมีปัญหาเสื่อมสภาพเนี่ยการเปลี่ยนค่าใช้จ่ายก็น้อยชิ้นมันก็ถูกกว่าแล้วก็ได้ความงามเท่ากันทั้งคันเลย ส่วน Mercedes-Benz ที่จอดอยู่ข้างๆนะครับก็เป็นงานติดตั้งฟิล์มใสกันรอยรอบคันนะครับที่เราทำไปแล้ว หก เดือนแล้ว วันนี้ก็ถึงรอบ service recoat นะครับก็นำรถกลับมาขัดคราบไคลบนชั้นฟิล์มแล้วก็เคลือบบำรุงฟิล์มสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่ไม่เคยใช้บริการเคลือบเซรามิกเคลือบกราฟีนหรือติดตั้งฟิล์มใสกันรอยอ้ำย้ำตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบไปตัดสินใจเปรียบเทียบราคาแต่ละร้านนะครับในเมื่อเราไม่เคยทำเนี่ยเท่ากับว่าเราไม่มีความรู้ เราไม่เคยเห็นงานจริงเลยว่าเคลือบไปแล้วที่นั่นที่นี่แตกต่างกันอย่างไร บริการร้านขายดูแลอย่างไรฉะนั้นเพื่อนๆนะครับอย่าเพิ่งรีบเสียตังค์นะครับไม่ต้องโอนจองไม่ต้องมัดจำทั้งนั้นไปดูตัวอย่างงานจริงของแต่ละร้านก่อนไปเปรียบเทียบวิเคราะห์วิเคราะห์เอาว่าร้านไหนน่าซื้อน่าเชื่อถือกว่ากัน ตรงนี้สิ่งที่อ้ำย้ำเนี่ยเป็นประโยชน์ลูกค้าทั้งหมดเลยฉะนั้นเงินที่เราจะจ่ายไปมันต้องคุ้มค่ากับตัวลูกค้าไม่ใช่คุ้มค่ากับร้านค้าครับฝากไว้นะครับท่านใดที่สนใจก็โทรติดต่อมาสอบถามได้เลยครับ